เรียนท่านผู้แสวงหาความจริงและความสำเร็จทั้งหลาย ผม Napoleon Hill และด้วยสำนึกอันลึกซึ้งถึงจุดมุ่งหมาย ผมขอกล่าวกับท่านในวันนี้ โปรดให้ผมได้เปิดม่านแห่งสิ่งรบกวนในชีวิตประจำวัน และเชิญชวนท่านสู่การพินิจพิเคราะห์ตนเอง ซึ่งอาจและผมเชื่อมั่นว่าจะกำหนดทิศทางชีวิตของท่านเสียใหม่ ในโลกที่เสียงจากภายนอกมักจะกลบเสียงภายใน และการแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่น
Who revealed to mankind uh, during the first half of the twentieth century.
ได้กลายเป็นความหมกมุ่น ผมจึง ใคร่ถามท่านว่า ท่านเคยหยุดพิจารณาถึงต้นทุนที่แท้จริงของการรอคอยให้ผู้อื่นสร้างเส้นทางของท่านหรือไม่ ท่านเคยรู้สึกถึงภาระของการพึ่งพา ความคับข้องใจที่ความฝันของท่านต้องขึ้นอยู่กับการอนุมัติ หรือการสนับสนุนจากบุคคลที่สามหรือไม่ หากจิตวิญญาณของท่านโหยหาความชัดเจนที่มิอาจสั่นคลอน จุดมุ่งหมายที่คงทนต่อพายุ และการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ซึ่งกำเนิดจากภายในสู่ภายนอกแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่จะเปิดเผยรหัสลับที่ผมรับรองว่าจะเปิดประตูทุกบานตลอดการเดินทางของผม ผมได้รับสิทธิพิเศษในการสังเกตอย่างใกล้ชิดถึงบุรุษและสตรีผู้ประสบความสำเร็จสูงสุด ผู้ที่ทิ้งร่องรอยอันลบเลือนมิได้ในประวัติศาสตร์ และความจริงหนึ่งได้เผยให้เห็นอย่างต่อเนื่องในเส้นทางของพวกเขา นั่นคือความยิ่งใหญ่มิได้แบ่งบานภายใต้แสงไฟของการยอมรับในทันที หาแต่ส่วนใหญ่มักจะถูกเพาะปลูกในความเงียบงัน ในความภาคเพียรโดดเดี่ยว ในความเชื่อมั่นอันมิอาจสั่นคลอน ว่าความพยายามของตนเองคือเงินตราที่มีค่าที่สุด ผมจำได้อย่างชัดเจนถึงการสัมภาษณ์ครั้งแรกกับแอนดรูว์ คาร์เนกีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ชายผู้นั้นจากคนทอฝ้ายต่ำต้อยได้กลายเป็นเจ้าสัวเหล็ก เขาไม่ได้รอให้โลกเปิดประตูให้ หาแต่เขาได้พังประตูเหล่านั้นด้วยพลังแห่งเจตนงและสติปัญญาของตนเอง เขาสอนผมว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงมิได้วัดกันเพียงแค่หลายล้านบาท หาแต่วัดกันที่ความสามารถในการสร้างสรรค์โชคชะตาของตนเอง โดยไม่ขึ้นกับความคาดหวังหรือการขาดการสนับสนุนจากผู้อื่นเลย และมรดกของเขาซึ่งในปัจจุบันมีมูลค่าเทียบเท่าหลายพันล้านบาทนั้น ถูกสร้างขึ้นอิฐทีละก้อน การตัดสินใจทีละครั้ง บ่อยครั้งท่ามกลางความเฉยเมย หรือความสงสัยของคนร่วมสมัย เขาท่านพบตนเองอยู่บนทางแพร่งกี่ครั้ง ที่ต้องหยุดชะงักรอคอยการยอมรับจากภายนอก คำชมที่ช่วยยืนยันความภาคเพียร คำปลอบโยนที่ช่วยบรรเทาความเศร้า หรือเสียงปรบมือที่ช่วยสวมมงกุฎให้กับความสำเร็จ เสียงเงียบงัน ซึ่งหลายคนตีความว่าเป็นสัญญาณของการไม่เห็นคุณค่านี้
And now let me close this, our first visit, with my favorite expression.
แท้จริง แล้วคือคำเชิญอัน ทรงพลัง มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านสามารถได้ยินเสียงของตนเองในที่สุด ที่ซึ่งเสียงแห่งสัญชาตญาณของท่านจะชัดเจนและก้องกังวานยิ่งกว่าคำสรรเสริญใด ๆ จากภายนอก โปรดลองนึกถึงนักเขียนที่ใช้เวลาหลายปีในความสันโดษ อุทิศตนกับผลงาน โดยไม่มีการรับรองว่าจะมีผู้อ่านแม้แต่คนเดียวที่จะชื่นชมผลงานนั้นเลย เขาไม่ได้แสวงหา การยอมรับในทันที
Your own mind
แต่เขากลับพัฒนาศิลปะ
and directing it to whatever end uh, you may
ของตนเอง ขัดเกลาถ้อยคำ ดำดิ่งสู่ความลึกซึ้งของความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง และเมื่อผลงานของเขาปรากฏสู่สายตาชาวโลกในที่สุด ผลกระทบของมันมิได้เกิดจากการแสวงหาการอนุมัติ หาแต่เกิดจากวินัยที่ถูกบ่มเพาะในความโดดเดี่ยว พลังที่ไม่ขึ้นอยู่กับสำนักพิมพ์หรือนักวิจารณ์ หากแต่มาจากความมุ่งมั่นอันมิอาจสั่นคลอนของเขาเอง
Fulfill it for you.
การศึกษาล่าสุดจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเกี่ยวกับความสุขและความสำเร็จ
You also have responsibility to your country.
เผยให้เห็นว่า บุคคลที่มีความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายภายใน และความพอเพียงในตนเองที่แข็งแกร่ง มักจะมีภูมิต้านทาน และประสบความสำเร็จในระยะยาวอย่างมีนัยสำคัญ โดยไม่ขึ้นกับความผันผวนของการยอมรับจากภายนอก ความท้าทายที่ผมเสนอแก่ท่านในวันนี้ เรียบง่าย แต่เปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง นั่นคือจงเลือกเป้าหมายที่สอดคล้องกับจิต
More of nature's secrets than has been uncovered
วิญญาณ ของท่าน สิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำให้สำเร็จอย่างแท้จริง
during the entire
อาจเป็นการเรียนรู้ภาษาใหม่ การฝึกฝนเครื่องดนตรี การเริ่มต้นโครงการส่วนตัว หรือแม้แต่การพัฒนาทักษะที่
ท่านมีอยู่แล้ว และจงทำงานกับมันอย่างเงียบๆ ด้วยความทุ่มเทอันมิอาจสั่นคลอน โดยไม่ต้องป่าวประกาศ ไม่ต้องแสวงหาการยอมรับ หรือการยืนยันจากภายนอกเลย ทุกก้าวเล็กๆ ทุกชัยชนะที่เงียบงัน ทุกชั่วโมงที่อุทิศให้ห่างไกลจากสายตาอยากรู้อยากเห็น ล้วนจะเป็นอิฐสำคัญในการสร้างป้อมปราการภายในของท่าน ท่านจะค้นพบด้วยความชัดเจนอันน่าประหลาดใจว่า พลังที่ท่านแสวงหาอย่างสิ้นหวังจากภายนอกนั้น แท้จริงแล้วอยู่ภายในตัวท่านเสมอมา รอคอยอย่างอดทนที่จะถูกปลุกให้ตื่นและนำมาใช้ และความเงียบงันที่เคยดูเหมือนเป็นความว่างเปล่า จะกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสมาธิและพลัง ที่ซึ่งแก่นแท้ที่แท้จริงของท่าน สามารถเบ่งบานได้โดยปราศจากพันธนาการจากความคาดหวังของผู้อื่น นี่เป็นกับดักทั่วไปของสภาพมนุษย์ นั่นคือแนวโน้มที่จะฉายความหวังและความปรารถนาของเราไปสู่ผู้อื่น และจากนั้นก็รู้สึกผิดหวังอย่างลึกซึ้ง เมื่อความเป็นจริงไม่สอดคล้องกับจินตนาการของเรา เราคาดหวังว่าเพื่อนจะจดจำวันสำคัญ เพื่อนร่วมงานจะรับรู้ถึงความพยายามไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ครอบครัวจะเข้าใจความรู้สึกที่ลึกซึ้งและซับซ้อนที่สุดของเรา อย่างไรก็ตาม ชีวิตในความไม่แน่นอนโดยธรรมชาติของมัน แทบจะไม่เคยสอดคล้องกับบทที่เรากำหนดไว้ล่วงหน้าอย่างสมบูรณ์เลย ผมเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าสันติสุขที่แท้จริง สันติสุขที่อยู่เหนือสถานการณ์ภายนอก จะเกิดขึ้นเมื่อเราละทิ้งความจำเป็น ที่ผู้อื่นจะต้องปฏิบัติตนในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง เพื่อให้เรามีความสุข เมื่อท่านไม่คาดหวังอะไรจากใครเลย ความผิดหวังก็จะสูญเสียพลังกัดกร่อน และเมื่อความผิดหวังไม่สามารถกระทบกระเทือนท่านได้อีกต่อไป ท่านก็จะกลายเป็นอิสระอย่างแท้จริง เป็นนายแห่งสภาวะอารมณ์ของตนเอง โปรดพิจารณาเรื่องราวของนักประกอบการหนุ่มผู้หนึ่ง ซึ่งด้วยแนวคิดใหม่ๆ และความมุ่งมั่นอันแรงกล้ากำลังมองหานักลงทุน เพื่อแปลความฝันให้เป็นความจริง เขาอาจจะรู้สึกท้อแท้กับทุกประตูที่ปิดลง ทุกการปฏิเสธ ทุกสายตาที่มองด้วยความสงสัย แต่หากเขาน้อมรับแนวคิดของการไม่คาดหวังอะไรเลย ทุกคำว่าไม่จะกลายเป็นเพียงบันไดอีกขั้นหนึ่งสู่คำว่าใช่ ที่เขาจะสร้างขึ้นมาเอง เขาไม่ขึ้นอยู่กับการอนุมัติจากภายนอก เพื่อที่จะก้าวต่อไป แรงจูงใจของเขามาจากภายใน จากความเชื่อมั่นอันมิอาจสั่นคลอนในวิสัยทัศน์ และความสามารถของตนเอง การปราศจากความคาดหวังมิใช่สัญญาณของไม่สนใจ หรือการมองโลกในแง่ร้าย หากแต่เป็นความเชื่อมั่นในตนเองอย่างลึกซึ้ง และวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่น้อยคนจะเข้าถึง มันคือความเข้าใจว่า ความสุขของท่าน ความสำเร็จของท่าน และสันติสุขภายในของท่าน เป็นความรับผิดชอบของท่านโดยสิ้นเชิง และมิใช่ของขวัญที่จะได้รับ หรือถูกปฏิเสธโดยผู้อื่น โดยการน้อมรับทัศนคติที่ปลดปล่อยนี้ ท่านจะปลดปล่อยตนเองจากภาระอันหนักอึ้ง และเปิดพื้นที่อันกว้างขวางสำหรับความสำนึกในบุญคุณที่ไม่คาดฝัน ทุกการกระทำที่สนับสนุน ทุกคำพูดที่ให้กำลังใจ ทุกความช่วยเหลือเล็กน้อยที่เกิดขึ้น ล้วนจะเป็นโบนัส เป็นของขวัญอันล้ำค่า และมิใช่หนี้สินที่ต้องเรียกเก็บ หรือความคาดหวังที่จะต้องทำให้สำเร็จ นี่ไม่ได้หมายความว่าท่านควรแยกตัวออกจากผู้อื่น หรือเพิกเฉยต่อผู้อื่น ตรงกันข้ามอย่างยิ่ง แต่หมายความว่าสันติสุขภายในของท่านจะไม่ถูกสั่นคลอนด้วยความผันผวนของการกระทำของผู้อื่น ด้วยความไม่คงที่ของอารมณ์มนุษย์ หรือด้วยความไม่แน่นอนของชีวิต อิสรภาพที่แท้จริง อยู่ที่การรู้ว่าท่านคือสถาปนิกแห่งความสุขของท่านเอง ผู้สร้างภูมิต้านทานของท่าน โดยไม่ขึ้นอยู่กับว่า โลกภายนอกจะให้อะไร หรือริบอะไรไป มันคือความสามารถในการค้นหาความพึงพอใจในตนเอง ในความพยายามของตนเอง ในการเดินทางของตนเอง ดังที่เซเนกา นักปรัชญาสโตอิกสอนเรา เมื่อหลายศตวรรษก่อนว่า สิ่งสำคัญมิใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่าน หากแต่เป็นวิธีที่ท่านตอบสนองต่อมันต่างหาก และการปราศจากความคาดหวัง คือการตอบสนองที่ทนทานที่สุดของ
ท่านนี่คือแนวโน้มของมนุษย์ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นปฏิกิริยาตอบสนองโดยอัตโนมัติ ที่จะโทษผู้อื่น ชี้เป้าไปที่สถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย หรือผู้คนรอบข้าง เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามแผน หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตบ่นคร่ำครวญถึงการขาดการสนับสนุน ความไม่เข้าใจของผู้อื่น ความอยุติธรรมของโชคชะตา หรือความโชคร้าย โดยไม่เคยกล้าที่จะมองไปยังสถานที่เดียว ที่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง และยั่งยืนสามารถเริ่มต้นได้จริง นั่นก็คือกระจก และกระจกนั้นเพื่อนของผมมิได้ โกหก
And now let me close this, our first visit, with my favorite expression.
มันไม่บิดเบือนภาพ ไม่แก้ตัว ไม่ปิดบังความจริง มันสะท้อนด้วยความชัดเจนอันไร้ความปราณี และมิอาจปฏิเสธได้ถึงบุคคลเพียงคนเดียวที่ถือครองอำนาจสูงสุดในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของท่าน ปั้นแต่งอนาคตของท่าน เขียนประวัติศาสตร์ของท่านขึ้นมาใหม่ นั่นคือตัวท่านเอง ผมจำช่วงหนึ่งในชีวิตของผมเองได้ ก่อนที่ผมจะได้รับแสงสว่างจากการสนทนากับแอน ดรูว์คาร์เนกีเมื่อครั้งที่ผมรู้สึกหลงทางอย่างลึก
Your own mind and directing it to whatever ends uh, you may desire.
ซึ้ง ไร้ทิศทาง และไร้จุดหมาย ผมคาดหวังอย่างซื่อไร้เดียงสาว่า โลกจะให้คำตอบสำเร็จรูปแก่ผม ว่าจะมีใครสักคนปรากฏตัวขึ้น เพื่อแสดงทางให้ผม เพื่อนำทาง แต่เมื่อผมหันกลับมามองภายใน เมื่อผมเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อที่จำกัดของตนเอง เผชิญหน้ากับความกลัวที่ลึกที่สุด และที่สำคัญที่สุดคือ การรับผิดชอบอย่าง เต็มที่และไม่จำกัดต่อทางเลือกการ
To give the world its first practical airplane, an achievement which has
กระทำและการไม่กระทำของผมเอง นั่นแหละที่หมอกหนาทึบแห่งความไม่แน่นอนเริ่มจางหายไป ผมต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่กระบวนการที่ง่าย มันเจ็บปวด ต้องอาศัยความกล้าหาญและวินัยในตนเอง แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่เด็ดขาดในการดำรงอยู่ของผมอย่างไม่ต้องสงสัย โปรดลองนึกถึงนักประดิษฐ์ผู้มีวิสัยทัศน์ที่เผชิญกับความล้มเหลวมากมาย
It is so simple that anyone who is ready for it
ต้นแบบที่ใช้งานไม่ได้การทดลองที่ผิดพลาด
may master it and
ก่อนที่จะสร้างสรรค์สิ่งปฏิวัติวงการได้อย่างแท้จริง เขาอาจจะโทษการขาดทรัพยากรที่เพียงพอ ความไม่เข้าใจของเพื่อนร่วมงานที่สงสัย ความซับซ้อนที่มิอาจผ่านพ้นของปัญหา หรือแม้แต่ความโชคร้ายในทุกความพ่ายแพ้ แต่ปราชญ์ที่แท้จริงยังคงภาคเพียร เขาสามารถปรับเปลี่ยนเรียนรู้จากทุกข้อผิดพลาดทำซ้ำ เพราะเขารู้ดีแก่ใจว่า คำตอบจะ
But I have reserved until the last
ไม่มาจากการแทรกแซงจากภายนอกอันมหัศจรรย์
my references.
หากแต่อยู่ในความสามารถโดยกำเนิดของตนเอง ในการคิดค้น ดัดแปลง คิดนอกกรอบ และสร้างสรรค์ตนเองใหม่ เขาไม่รอให้คำตอบมาจากภายนอก เขาสร้างมันขึ้นมาอย่างอดทนและมุ่งมั่น จากภายนอกสู่ภายใน ความท้าทายที่ผมเสนอแก่ท่านในที่นี้เรียบง่ายในการกำหนด แต่เปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในการประยุกต์ใช้ นั่นคือ ทุกเช้าเมื่อท่านมองตัวเองในกระจก จงอย่าหยุดที่พื้นผิว ภาพกายภาพ แต่จงมองเข้าไปในดวงตาของตนเอง และถามคำถามอันทรงพลังกับตนเอง ซึ่งเป็นคำถามที่ตัดผ่านม่านแห่งข้อแก้ตัว และทำให้ท่านเป็นผู้ควบคุมโดยตรงว่า วันนี้ผมสามารถทำอะไรได้บ้าง ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็นเวลา ความรู้ พลังงาน หรือทักษะ เพื่อให้ผมเข้าใกล้เป้าหมายที่สำคัญของผมได้แม้เพียงหนึ่งมิลลิเมตร คำถามนี้เพื่อนของผมคือตัวเร่งปฏิกิริยา มันจะเปลี่ยนจุดโฟกัสจากความไร้อำนาจและการตกเป็นเหยื่อ ไปสู่การกระทำเชิงรุกและการเสริมพลัง มันจะช่วยให้ท่านสามารถควบคุมชีวิตของตนเอง เป็นตัวเอกที่ไม่อาจโต้แย้งได้ในเรื่องราวของตนเอง แทนที่จะเป็นเพียงตัวประกอบ กระจกไม่เพียงแต่สะท้อนภาพกายภาพของท่านเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของท่าน และเมื่อท่านเริ่มลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ โดยอาศัยศักยภาพนั้น โลกที่อยู่รอบตัวท่าน สถานการณ์ โอกาสต่างๆ ย่อมจะเริ่มปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่น่าประหลาดใจ ท่านจะกลายเป็นแม่เหล็กสำหรับสิ่งที่ท่านแสวงหา เพราะพลังงานและการกระทำของท่านสอดคล้องกับความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดของท่านอย่างสมบูรณ์ จงจดจำคำพูดของราลฟ์ วอลโด เอเมอร์สัน หนึ่งในนักคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกา ผู้ยืนยันว่า จงเชื่อมั่นในตนเอง เพราะทุกดวงใจล้วน
สั่นสะเทือนตอบรับต่อขีดเหล็กแห่งจิตวิญญาณนั้น กระจกคือเพื่อนคู่ใจที่ซื่อสัตย์ที่สุดของท่าน และคำตอบที่มันเก็บรักษาไว้ คือความสามารถในการกระทำของท่านเอง ชีวิตในความเฉลียวฉลาดอันไร้ขีดจำกัด และบางครั้งก็โหดร้าย ได้นำเสนอความท้าทายและความเจ็บปวดที่เมื่อมองแวบแรกแล้ว ไม่เพียงแต่ดูเหมือนจะเอาชนะไม่ได้ แต่ยังบดขยี้เราอีกด้วย การสูญเสียคนที่รัก ความล้มเหลวของกิจการที่ใช้เวลาหลายปีในชีวิต การทรยศต่อความไว้วางใจที่มอบให้ โรคภัยไข้เจ็บที่ไม่คาดฝัน ล้วนเป็นประสบการณ์ที่ทดสอบเราจนถึงขีดจำกัดของความทนทานทางกายและอารมณ์ ในช่วงเวลาเช่นนี้ เป็นเรื่องธรรมชาติอย่างยิ่งที่จะปรารถนาให้ใครสักคนมาช่วยเหลือ ให้ไหล่ที่ให้ร้องไห้ได้ คำปลอบโยน หรือในอุดมคติคือวิธีแก้ปัญหาอันมหัศจรรย์ที่ทำให้ความเจ็บปวดหายไป
แต่ความจริงที่มิอาจปฏิเสธได้ และบางครั้งก็ขมขื่นคือ ไม่มีใคร ไม่มีใครเลยจริง ๆ ที่จะสามารถแบกรับความเจ็บปวดของท่านแทนท่านได้ อย่างไรก็ตาม ภายในความจริงที่ดูเหมือนจะแข็งกระด้าง และโดดเดี่ยวนี้ กลับมีเคล็ดลับอันทรงพลัง
Never experience.
กุญแจสู่การเปลี่ยนแปลง
Self-discipline helped me to carry on
นั่น คือ ความเจ็บปวดของท่าน ไม่ว่าจะรุนแรงเพียงใด ก็สามารถกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่าน เป็นเตาหลอมที่ภูมิต้านทานของท่านจะถูกหล่อหลอม โปรดลองนึกถึงเมล็ดพืชเล็กๆ ที่เพื่อจะงอกงามและเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ จำเป็นต้องทะลุผ่านความมืดมิด และแรงกดดันของผืนดิน แรงกดดัน ความมืดมิด การต่อสู้กับความยากลำบากของดิน ทั้งหมดนี้มิใช่อุปสรรค หากจะเป็นส่วนสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต ในทำนองเดียวกัน ความยากลำบากและความเจ็บปวดที่เราเผชิญ ไม่ใช่เพียงแค่ความโชคร้าย หากแต่สามารถเป็นแรงขับเคลื่อนที่ผลักดันเราไปสู่ระดับใหม่ของการดำรงอยู่ ไปสู่ตัวเราในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งและมีสติมากขึ้น ความเจ็บปวดเมื่อปราศจากจุดมุ่งหมาย เมื่อเพียงแค่รู้สึกและไม่เข้าใจ มันจะทำลายเรา ทำลายเราจนหมดสิ้น ทำให้เราแตกสลาย แต่ความเจ็บปวดเมื่อได้รับความหมาย เมื่อถูกนำไปใช้เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า มันจะเปลี่ยนแปลงเรา มันกลายเป็นไฟแห่งการแปรธาตุที่หล่อหลอมเหล็กกล้าที่มิอาจแตกหักได้ของลักษณะนิสัยเรา เป็นเปลวเพลิงที่มิอาจดับได้ที่ส่องสว่างเส้นทางของเรา ท่ามกลางความมืดมิดที่หนาแน่นที่สุด ภูมิต้านทาน เพื่อนของผม
Your own mind
มิใช่การปราศจากความ
and directing it to whatever end
เจ็บปวด หรือ ความสามารถในการหลีกเลี่ยงมัน
you may
หากแต่คือความสามารถอันกล้าหาญในการก้าวผ่านมัน รู้สึกถึงมันอย่างเต็มที่ และปรากฏขึ้นอีกด้านหนึ่ง ไม่เพียงแต่ไม่เสียหาย แต่ยังแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น มีเมตตามากขึ้น และมุ่งมั่นกว่าเดิมอย่างพื้นฐาน ทุกอุปสรรคที่เอาชนะได้ ทุกหยดน้ำตาที่เปลี่ยนเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ทุกบาดแผลที่ท่าน มี
Made the world smaller and
ล้วนเป็นพยานอันชัดเจน
changed the entire trend of civilization.
ถึงความแข็งแกร่งภายในของท่าน ถึงความสามารถในการลุกขึ้นยืนใหม่ อย่ากลัวความเจ็บปวด แต่จงเรียนรู้ที่ใช้มัน ปล่อยให้มันผลักดันท่าน ให้มันกระตุ้นท่าน ให้แสวงหาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ ให้มันเปลี่ยนแปลงท่าน ให้เป็นบุคคลพิเศษที่ท่านถูกลิขิตให้เป็น การศึกษาจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย เกี่ยวกับจิตวิทยาของภูมิต้านทาน แสดงให้เห็นว่าบุคคลที่ สามารถตีความประสบการณ์เจ็บปวดของตนเองใหม่
And Orville Wright through a multitude of failures
ว่า เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต
and enabled them to find
มีระดับความเป็นอยู่ที่ดี และความสำเร็จในระยะยาวสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ พวกเขาไม่ได้หลีกเลี่ยงความเจ็บปวด แต่รวมมันเข้ากับเรื่องราวชีวิตของพวกเขา ในฐานะองค์ประกอบสำคัญของการวิวัฒนาการของพวกเขา ความท้าทายเชิงปฏิบัติสำหรับท่าน คือ จงระบุความเจ็บปวด ความคับข้องใจ ความล้มเหลวที่ เกิดขึ้นเมื่อ
Made the world smaller and
เร็วๆนี้ในชีวิตของท่าน
changed the entire trend of civilization.
แทนที่จะคร่ำครวญหรือมองหาผู้รับผิดชอบ จงถามตัวเองว่า ฉันสามารถเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง ประสบการณ์นี้จะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น พร้อมสำหรับอนาคตมากขึ้นได้อย่างไร จงเปลี่ยนความเจ็บปวดนั้นให้เป็นจุดมุ่งหมาย ใช้มันเป็นเชื้อเพลิงต่อการกระทำใหม่ การเรียนรู้ใหม่ ทิศทางใหม่ ขอคุณ
ความเจ็บปวดที่ท่านคิดว่าจะทำลายท่าน
The most important circumstances over which we must exercise the strictest self-discipline.
แท้จริงแล้วอาจ เป็นพลังที่จะสร้างท่าน มันคือเตาหลอมส่วนตัวของท่าน ที่ซึ่งตัวตนที่ทรงพลังที่สุดของท่านกำลังถูกหล่อหลอม เพื่อนรักทั้งหลาย รหัสลับที่เปิดประตูทุกบาน ที่เปิดเผยความลับแห่งความสำเร็จและการบรรลุผลอย่างเต็มที่ มิใช่สูตรวิเศษที่ซ่อนอยู่ในหนังสือโบราณเล่มใด หรือความลับที่กระซิบโดยผู้ที่รู้กันภายใน หากแต่เป็นความเข้าใจอันลึกซึ้ง
Page,
และปลดปล่อยว่า
but I have reserved until the last
อำนาจในการสร้างชีวิต ที่ท่านปรารถนา
my reference to
เพื่อสำแดงความฝันอันกล้าหาญที่สุดของท่านนั้น อยู่ในตัวท่านอย่างสมบูรณ์ มันคือความพอเพียงอันมิอาจสั่นคลอน อิสรภาพที่มาจากความปราศจากความคาดหวังจากผู้อื่น ความกล้าหาญที่จะรับผิดชอบส่วนบุคคลต่อทุกแง่มุมของการดำรงอยู่ของท่าน และการแปลธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ในการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นไฟ เป็นเชื้อเพลิง สำหรับการก้าวขึ้นของท่าน
Of the world. The system is not only practical and workable,
นี่คือแก่นแท้ ของจิตวิทยาแห่งความสำเร็จ ความจริงสากลที่ผมอุทิศชีวิตเพื่อค้นคว้า จัดระเบียบและแบ่งปันกับโลก โปรดจดจำคำพูดของผมที่สะท้อนผ่านกาลเวลาเสมอว่า สิ่งที่จิตใจของมนุษย์สามารถคิดและเชื่อได้ ย่อมสำเร็จได้จริง และบัดนี้ผมขอเชิญชวนท่านด้วยจิตใจและหัวใจที่เปิดกว้าง ให้สานต่อการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ นี่มิใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของขั้นตอนใหม่ในการแสวงหาความเชี่ยวชาญส่วนบุคคลของท่าน ในวิดีโอถัดไป เราจะสำรวจวิธีการประยุกต์ใช้หลักการพื้นฐานเหล่านี้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง มีความหมายและคุ้มค่ามากขึ้นในทุกด้านของชีวิตท่าน โดยเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ของท่านให้เป็นแหล่งสนับสนุนและการเติบโตซึ่งกันและกัน ผมขอขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับมิตรภาพของท่านสำหรับความทุ่มเทเพื่อตนเองและการวิวัฒนาการของท่าน ผมรอคอยการพบกันครั้งต่อไปอย่างกระตือรือร้น ที่ซึ่งเราจะเปิดเผยแง่มุมอื่นของรหัสลับอันทรงพลังนี้ จนกว่าจะถึงเวลานั้น ขอให้ท่านรักษาเปลวไฟให้สว่างไสวัย และจิตใจจดจ่ออยู่กับจุดมุ่งหมายของท่าน ความสำเร็จรอคอยผู้ที่กล้าคิดและเชื่อในมัน
โปรดให้ผมได้แบ่งปันเรื่องราวส่วนตัว เรื่องราวที่ผมไม่ค่อยเล่า แต่เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นอย่างสมบูรณ์แบบถึงพลังแห่งความพอเพียง และความเพียรพยายามเมื่อเผชิญหน้ากับความกลัว ในช่วงเริ่มต้นอาชีพของผม หลังจากความท้าทายอันยิ่งใหญ่ที่แอนดรูว์คาเนกิเสนอแก่ผม นั่นคือการอุทิศชีวิต ยี่สิบ ปีโดยไม่ได้รับค่าตอบแทน เพื่อถอดรหัสปรัชญาแห่งความสำเร็จ มีช่วงหนึ่งที่น้ำหนักของภารกิจเกือบจะบดขยี้ผม ผมอยู่คนเดียว มีทรัพยากรจำกัด และขนาดของสิ่งที่ผมสัญญาไว้ ดูเหมือนภูเขาที่ไม่อาจข้ามผ่านได้ ความกลัวกระซิบข้างหูผมทั้งวันทั้งคืนว่า คุณจะล้มเหลว คุณเป็นใครที่จะทำสิ่งเช่นนั้นได้ คุณไม่มีเงิน ไม่มี connection ไม่มีการศึกษาตามระบบ ผมจำคืนหนึ่งโดยเฉพาะได้ ในห้องพักโรงแรมราคาถูกแห่งหนึ่งในชิคาโก ที่ซึ่งความสงสัยได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่จับต้องได้ ผมพร้อมจะยอมแพ้ที่จะเขียนจดหมายถึงคาเนกิและยอมรับความพ่ายแพ้ ผมมองตัวเองในกระจกและเห็นชายที่หวาดกลัว เป็นภาพสะท้อนของความไม่มั่นคงของผมเอง แต่แล้วบางสิ่งก็เปลี่ยนไป แทนที่จะยอมจำนนต่อความสิ้นหวัง ผมกลับนึกถึงประกายในดวงตาของคาเนกิ ความเชื่อมั่นในเสียงของเขา ผมนึกถึงหลักการที่ผมได้เริ่มสังเกตเห็นในผู้นำที่ยิ่งใหญ่แล้ว นั่นคือ พวกเขาไม่ได้ปลอดจากความกลัว แต่พวกเขากลับลงมือทำแม้จะมีความกลัวก็ตาม ในเวลานั้นผมได้ตัดสินใจ แทนที่จะรอให้ความกลัวหายไป ผมจะใช้มันเป็นเข็มทิศ ความกลัวแสดงให้ผมเห็นอย่างชัดเจนว่าผมต้องไปที่ไหน อะไรคือขั้นตอนต่อไปที่ทำให้ผมกลัวที่สุด และด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่สุด ในคืนนั้น แทนที่จะเขียนจดหมายยอมแพ้ ผมเริ่มร่างบทแรกของสิ่งที่กำลังจะกลายเป็นผลงานชีวิตของผม ทุกคำที่เขียนคือการกระทำที่ท้าทายความกลัว ทุกย่อหน้าที่สำเร็จคือชัยชนะเล็กๆของเจตนาของผม เหนือความสงสัยของผม ผมไม่มีหลักประกัน ผมไม่มีเสียงปรบมือ ผมไม่มีใครมาบอก
กว่าผมมาถูกทางแล้ว สิ่งเดียวที่ผมมั่นใจคือการตัดสินใจที่จะพากเพียร ทีละวัน ทีละการสัมภาษณ์ ทีละหน้า ประสบการณ์นี้สอนบทเรียนที่มีค่าที่สุดให้ผม นั่นคือ ความพอเพียงมิใช่การปราศจากความกลัวหรือความสงสัย แต่เป็นความกล้าที่จะลงมือทำแม้จะมีสิ่งเหล่านั้นก็ตาม โดยเชื่อมั่นว่าพลังที่จำเป็นจะถูกพบได้ในการกระทำของก้าวไปข้างหน้าเอง
ความกลัวที่จะล้มเหลว อาจเป็นแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากท่านเลือกที่จะเปลี่ยนมันให้เป็นไฟ แทนที่จะปล่อยให้มันหยุดนิ่ง ประตูที่ท่านกลัวที่สุดที่จะข้ามผ่าน มักจะเก็บซ่อนสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ และกุญแจสู่ประตูนั่นไม่ได้อยู่ในกระเป๋าของคนอื่น หากแต่อยู่ในมือของท่านเอง รอคอยให้ท่านมีความกล้าที่จะใช้มัน เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจนี้ให้แน่นแฟ้น ผมขอเสนอความท้าทายเชิงปฏิบัติสำหรับ เจ็ด วันข้างหน้า จงเลือกหนึ่งด้านในชีวิตของท่าน ที่ท่านรู้สึกว่าพึ่งพาการอนุมัติ หรือการสนับสนุนจากผู้อื่นมากเกินไป อาจเป็นโครงการในที่ทำงาน งานอดิเรกส่วนตัว หรือแม้แต่การตัดสินใจสำคัญ ในช่วงสัปดาห์นี้จงมุ่งมั่นที่จะก้าวหน้าในด้านนั้น โดยไม่แสวงหาการยืนยันจากภายนอก อย่าแบ่งปันความคืบหน้าของท่าน อย่าขอความคิดเห็น เว้นแต่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติงานทางเทคนิคเท่านั้น เพียงแค่ลงมือทำ สังเกตผลลัพธ์ของตนเอง และเชื่อมั่นในการตัดสินของตนเอง เมื่อสิ้นสุด เจ็ด วัน จงไตร่ตรองถึงสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ ท่านจะสังเกตเห็นความมั่นใจชั้นใหม่ ความรู้สึกของการเสริมสร้างพลังอำนาจที่สามารถมาจากภายในเท่านั้น นี่คือแก่นแท้ของความพอเพียงในการปฏิบัติ อิสรภาพที่แท้จริงในการเป็นนายแห่งโชคชะตาของตนเอง นี่คือการฝึกฝนความศรัทธาในตนเอง และผล ผมรับรองว่าจะน่าประหลาดใจ